คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะกินก็เข้ามานั่งอยู่ในสถาบันวิชาชีพสปา กรุงเทพ บี เอส เอ แล้วนะฮะแล้วก็นั่งอยู่กับผู้อำนวยการแห่งนี้ด้วยครับผมสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ให้ท่านแนะนำตัวที่หนึ่งแล้วกันครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรปรีชาบุญคมรัตน์ครับผู้อำนวยการสถาบันวิชาชีพสปากรุงเทพหรือ
ครับผม ครับ
บี เอส เอ
ครับ
Bangkok Spa Academy ครับ
ครับ บี เอส เอ ที่นี่เนี่ยหมายความว่าไงครับท่านครับ
Bangkok Spa Academy แปลแปลตามตัวเลยฮะเป็นสถาบันวิชาชีพสปากรุงเทพ บี เอส เอ เป็นตัวย่อครับ
อืมครับผมที่นี่เนี่ยหลักๆเนี่ยเปิดสอนอะไรบ้างครับท่านครับ
สถาบันของเราเนี่ยเปิดสอน ทุกทางด้านวิชาชีพสปาในทุกแขนงทุกหลักสูตรรวมแล้วถึง
ครับ
สิบเอ็ด หลักสูตร
โอ้โห
มากที่สุดในประเทศไทย
โอ้โห
บรรดาที่เปิดสอนเกี่ยวกับสปาด้วยกันของเรามากที่สุด
อืมครับเสน่ห์ของที่นี่คืออะไรครับท่านครับ
ออของเราเนี่ย สามารถที่จะสอนแบบตัวต่อตัวและก็เน้นเรื่องของ
ครับ
ออกใบประกอบธุรกิจได้ทันที
ครับ
เน้นเรื่องของภูมิปัญญาไทยที่เป็นมาตรฐานสากล
ครับผม
มาตรฐานระดับสากล
อือฮึ
ทั่วโลกยอมรับเมื่อจบจากเราไป
อืม อืมก็แสดงว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะมาเรียนเนี่ยแน่นอนว่ามาเรียนรู้ที่นี่แล้วเนี่ยนะฮะสามารถ
มีงานทำแน่นอนครับ
ออกไปประกอบอาชีพได้จริงๆ
ได้เลยครับแบบเขาได้ขึ้น
ครับมีใบวิชาชีพด้วยไหมท่านครับ
มีสามารถจะได้รับใบ certificate ใบประกาศนียบัตรทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษสามารถทำงานในประเทศและต่างประเทศได้ทั่วโลก
อืม โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับท่านครับแต่ก่อนที่เราจะลงลึกไปมากกว่านี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ต้องขอคุยเรื่องประวัติท่านก่อนแล้วกันนะฮะท่านครับท่านก่อนก่อนหน้านี้ท่านทำอะไรมาก่อนครับ
ครับผม จริงๆแล้วนะครับ ธุรกิจสปาเนี่ย
ครับ
ก่อนที่เราจะมาเปิดเป็นสถาบันวิชาชีพสปาเนี่ยเราตั้งเป็นบริษัท
อืม
บริษัท Oriental Spa จำกัด
ครับ
บริษัท Oriental Spa จำกัดนี่ มีกิจกรรมของบริษัทเป็นสี่สาขา
ครับ
หนึ่ง บริการสปาชื่อ
ครับ
The Oriental Spa
อืม
สอง ผลิตภัณฑ์สปาเป็น product ของสปาชื่อ Orientis
ครับ
แล้วก็สาม เมื่อ มันมีความจำเป็น เราหาตัวป้อนที่เป็นพนักงานที่เป็นพนักงานนวดหมอนวดหรือ therapist เนี่ยยากมาก
ครับ อืม
เราตัวนี้ทำให้เราเปิดสถาบันวิชาชีพสปากรุงเทพขึ้นมาเพื่อผลิตตัวป้อนนี้ส่งไปให้สปาที่เป็นเครือข่ายของเราหรือเราเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ซึ่งในด้านที่สี่เราเป็นที่ปรึกษาในการ ตั้งสปาในด้านธุรกิจสปาขึ้นทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเป็นที่ปรึกษาให้ทั่วโลกไม่ว่าเยอรมนียูเครนที่ไหนที่ไหนเราก็ไปดูแลแม้แต่ที่อินเดียเอง
อืม ครับ อืม ครับ
นะที่บังกะลอที่เป็นเมืองไอที
ครับ
เราส่งครูไปสอน
ถึงอินเดียเลยทีเดียว
ให้พนักงานของเขาครับหมดทั่วโลกเลยฮะไม่ใช่เฉพาะในประเทศ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ทุกทวีปทั่วโลก
อืมครับท่านครับแล้วอย่างนี้ตอนที่ท่านจะเปิดสถาบันอย่างนี้ได้เนี่ยท่านต้องมีทักษะในเรื่องของการนวดการอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
ครูของเรานะครับครูของเรา
ครับ
ครูทุกคน
ครับ
ก่อนที่จะมาร่างร่างหลักสูตรนี้ขึ้นมาได้เนี่ย
ครับ
ต้องได้ วุฒิบัตรต้องได้ใบรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ที่จะมาประกอบวิชาชีพสปา
อืม
แล้วประกอบวิชาชีพสปาที่เป็นพนักงานนวดมานับเป็นสิบ สิบปีมีประสบการณ์สูง
อืม ครับ
เราก็มารวมตัวครูที่มีประสบการณ์สูงเหล่านั้นมา
ครับ
และผมเองในจบทางด้านการศึกษา
ครับ
ปริญญาเอกทางด้านบริหารการศึกษา
ครับ
รู้เรื่องการทำหลักสูตรรู้เรื่องวิธีการที่เขียนหลักสูตรให้มันสมบูรณ์แบบระดมสมองของครูเหล่านั้นมาแล้วก็บวกกับวิชาการที่ผมมีอยู่กลายเป็นหลักสูตรที่สมบูรณ์แบบ
อะฮะ ครับ เปิดมากี่ปีแล้วครับท่าน
เปิดเมื่อวันที่หนึ่งเมื่อเมื่อที่เดือนมิถุนายน
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
ก็ปีนี้ห้าสี่ครับสี่ปีเข้าไปแล้วปีที่สี่แล้วนะแล้วก็
อืม ครับ
นักเรียนหรือคนที่มาเรียนกับเราเนี่ย
ครับ
มีทั้งต่างชาติและชาวไทย
ต้องถามท่านเลยว่าทำไมชาวต่างชาติหลายๆประเทศถึงให้ความสนใจในการนวดแผนไทยอย่างนี้ครับท่าน
นวดแผนไทยเนี่ยคิดว่าไม่มีชาติใดในโลก
ครับ
ที่จะนวดไทยหรือว่าให้บริการสปาได้ดีเท่ากับคนไทย
ครับ
ไม่ว่าชาติไหนฮะฝรั่งหรือว่าไม่ใช่ฝรั่งในโซนเอเชียยุโรปออสเตรเลียหรืออเมริกาติดใจการนวดแบบไทย
ครับครับ
มนต์เสน่ห์ของคนไทยหนึ่งอ่อนน้อม
ครับ
สอง กิริยามารยาทยิ้มไหว้ต่างๆเหล่านี้แล้วก็ศิลปะการนวด
ครับ
ซึ่งผสมผสานทั้งแบบราชสำนักและแบบเฉลยศักดิ์
ยังไงครับผมอาจจะงงนิดนึง
ราชสำนักนี่คือใช้มือนะฮะใช้มือนวดแล้วนั่ง นวดแบบข้างเออ
ราชสำนักนี่เหมือน
เออเหมือนในราชสำนักในโบราณ
นวดให้กับ อ่าอ่านวดดีๆหน่อยเลยครั่บผม
ใช ผู้ดีผู้ดีหน่อยแต่เฉลยศักดิ์นี่ใช้เข่าบ้างใช้ศอกบ้างกระทุ้งใช้เท้าบ้าง
ครับครับ ครับ
ยืด ดันอย่างเงี้ย
ลักษณะการนวดจะคล้ายๆคือเหมือนเฉลยศักดิ์นี่จะหนักกว่าป่ะครับคือจะใช้การบีบการนวดที่แรงกว่า
ผสมผสาน หนักกว่าฮะหนักกว่า ที่ที่รุนแรงแล้วก็ใช้ อวัยวะต่างๆของร่างกายที่นอกจากมือได้ด้วย
อ๋อครับ
สามารถใช้เท้าดันไปใช้มือดึงใช้ข้อศอกคลึงตามบริเวณที่ปวดเมื่อยตาม
ครับ
คอบ่าไหล่อะไรได้ด้วย
ครับ
นั่นคือเฉลยศักดิ์
อ๋อแล้วอย่างนี้ต้องถามว่าเฉลยศักดิ์กับแบบราชสำนักใช่ไหมฮะไม่ใช่
ครับผสมผสาน
ผสมผสมกันคือจุดประสงค์การนวดในรูปแต่ละรูปแบบนี้คืออะไรครับ
ฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อ ผ่อนคลาย
ครับ
ความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ
อืม
คนที่ทำงานหนักมาทั้งวัน
ครับ
เมื่อเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศในสปาตั้งแต่แสงสีเสียงกลิ่นรสต่างๆแล้วเนี่ยแล้วก็ได้รับการนวด
ครับ
อย่างถูกต้องตามขั้นตอนตามวิธีการเขาจะรู้สึกว่ามันเบาสบาย
ครับ ครับ
ทั้งร่างกายและจิตใจ
เอ่อส่วนใหญ่คนที่มาเรียนเนี่ยนะฮะเขาสนใจหลักสูตรไหนมีกี่หลักสูตรครับท่านครับ
หลักสูตรมีทั้งหมดถึงสิบเอ็ดหลักสูตร
โอ้โห
ใน สิบเอ็ด หลักสูตรนี่
ครับ
มีหลักสูตรที่หนึ่งก็นวดแผนไทย
ครับ
แล้วสองก็นวดไทยประคบ
ครับ
สาม นวดด้วยน้ำมันหอมระเหย
อืม
สี่ นวดฝ่าเท้าและกดจุดสะท้อน
ครับ
แล้วก็ ห้า การดูแลและบำรุงสุขภาพผิวหน้า
ครับ
หก การดูแลบำรุงสุขภาพผิวกายและเกรดเจ็ด
ครับ
การลดสัดส่วนสลายไขมัน
อืม
แปด การบริหารกิจการสปา
ครับ
เก้า การดูแลสตรีหลังคลอด
ครับ
แล้วก็ สิบ นวดอายุรเวชศีรษะแบบอินเดียแล้วก็
ครับ
สิบเอ็ด สปาหินร้อน
อืม
ซึ่งใช้หินจากภูเขาไฟ
อ๋อ ครับ ท่านครับ แล้วนี้คนที่มาเรียนเนี่ยต้องเป็นทุกหลักสูตรเลยหรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นครับ ถ้าคนที่เขาจะออกไปประกอบอาชีพเลย
ครับ
สามารถที่จะไปนวดไทยนวดเท้า เปิดร้านเล็กๆของตัวเองหรือ
ครับ
Delivery เดินขี่จักรยานไปตามบ้านไปนวดอะไรต่างๆเรียนสองหลักสูตรได้
ครับ ครับ
นวดไทยหลักสูตรหนึ่งนวดเท้าหลักสูตรหนึ่งโอเคแล้วแต่ถ้าจะไปประกอบอาชีพจะเป็น
อ๋อ ครับ
therapist ในสปาที่มันสมบูรณ์แบบสปาในโรงแรมห้าดาว
ครับ
หรืออยู่ในร้านสปาที่ก็มีทั้งสปาเพื่อสุขภาพและสปาเพื่อความงาม ก็ต้องมาเรียนนวดไทยนวดเท้า
ครับ
แล้วก็นวดอโรมา การดูแลสุขภาพผิวหน้า การดูแลสุขภาพผิวกายคืออาบน้ำแร่ชาน้ำนมพอกตัวขัดตัวต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ครับ ครับ
ก็ได้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเรียนครบทุกหลักสูตร แต่ถ้าเรียนสามารถจะเรียนรู้ได้ทุกหลักสูตร
อืม
มูลค่าเพิ่มในค่าตัวของตัวเองก็สูงขึ้น
อืม ขอเดิน survey ดูด้านหลังก่อนได้ไหมครับว่าตอนนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำสปาของเรานะฮะ
ได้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 ครับ ครับผมได้ ยินดีครับ
ครับผม ไป ท่านครับนี่ที่เห็นอยู่ด้านหน้ากีนี้ก็เป็นชุดหรือเปล่าครับชุดชุดที่ของของคน
ครับถง พนักงานสปาครับ
ครับผม
therapist ใส่ที่ชุดนี้เราเรารับออกแบบชุดด้วย
ครับ ครับ
รับออกแบบชุดสปาสำหรับใช้ในธุรกิจสปาในตำแหน่งต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าตำแหน่ง therapist หรือตำแหน่งฝ่ายต้อนรับอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถจะออกแบบชุดให้ด้วย
อืม ก็แสดงว่า ต้องมีรูปแบบแตกต่างกันในแต่ละฝ่ายใช่ป่ะฮะครับผม
ใช่ครับ ถ้าเป็น therapist ก็แบบหนึ่งถ้าเป็นครูผู้สอนก็อีกแบบหนึ่งถ้าเป็นพนักงานต้อนรับก็อีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
ซึ่งเรารับเป็นที่ปรึกษาให้กับการจัดตั้งสปา
ครับ
แล้วแม้แต่ชุดก็เราสามารถที่จะออกแบบให้ได้ด้วย
ครับผม และสิ่งสำคัญนะผู้ชมครับ เสื้อผ้าของการ เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าหมอนวดใช่ไหม
ครับ
ครับผมนี่ครับ ชุดก็จะเป็น
ต้องมีความเป็นไทยอ่าใช่ครับเป็น
มีความเป็นไทยแน่นอนพอไปนวดที่ไหนนวดได้ใครชาวฝรั่งก็จะเห็นโอ้นี่นี่นี่คือเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเลยนะฮะโอ้สวยงามมากครับสีมันแบบว่าเข้ากันมากนะคุณผู้ชมครีมกับน้ำตาลนะอ่ะโอเคไปดูด้านนี้บ้างดีกว่าครับท่านครับ
เอกลักษณ์ใช่ ฮะ ครับเอกลักษณ์ของความเป็นไทยครับ ครับ นี่เป็น Product ครับ
ครับ
เป็น Product ที่ใช้ในกิจการสปาบริษัท Oriental Spa จำกัดนอกจากมี บี เอส เอ หรือสถาบันวิชาชีพสปากรุงเทพแล้ว
ครับ
ยังมี Product คือ Product ในนามของ Orientis
ครับ
อันนี้เป็น
โซนนี้คืออะไร ท่าน
Body Massage Oil นะครับเนี่ยใช้เป็นน้ำมันในการนวด
ครับ อืม
อโรมา
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ให้เลือกมีกลิ่นล้านนากลิ่นศรีวิชัยกลิ่นอโยธยาแล้วแต่คนต้องการกลิ่นไหน
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านชื่อ
เบาบางแบบเหมือนกับอยู่ทางเหนือของประเทศไทย
ครับ
ก็เอาล้านนาไป
เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ยินนะฮะว่ามีกลิ่นพวกอโยธยาล้านนาอะไร
นะ อโยธยาทางภาคกลางฮะใช่ฮะสามารถจะเปิดดูทดสอบได้นะฮะเปิดดูได้นี่เป็น
จริงฮะโอ้โหตั้งชื่อดีแหละ ครับผม
tester อันนี้ฮะจะดูนี่เปิดอันนี้ฮะ
ครับผม ได้ครับได้ครับ
นี่ tester เนี่ย
อ่าโอเค
สามารถดูได้ในแต่ละอย่างต่างกันอันนั้นคือ
อันนี้คืออะไร
ดมดูว่ากลิ่นเป็นยังไงฮะ
อันนี้หอม
ฮะหอมเย็นๆคือเป็นยังไงฮะแล้วดูดูซิว่ามันเป็นอะไร
อ่าเย็นๆ อ๋อ
อันนี้คือ
ศรีวิชัย
ศรีวิชัยทางใต้
ศรีวิชัยนะฮะ
อ่าเน้นทางด้านทะเลทางบ้านวนไปแสงสายลมแสงแดดกลิ่นทะเลอย่างเงี้ยนี่ไอ้ส่วนนี้เป็นอโยธยาทาง
อืม ครับ ครับผมนี่นึกถึงอย่างนั้นเลย อโยธ